สวัสดีสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆแบบนี้กันต่อนะครับควันหลงของคริสเตียโนโรนัลโดยังไม่จบนะครับโอ้โหไม่เหมือนอย่างที่พูดเอาไว้เลยนะฮะปาทริกเอฟราครับบอกว่าเอริกเทนฮากเนี่ยไม่เคารพโรนัลโดจริงนะฮะก็คือว่าทางด้านกูรูคนดังอย่างปาทริกเอฟราครับอดีตกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสไม่เชื่อว่าเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูเนี่ยเคารพคริสเตียโนโรนัลโดนะตามที่กล่าวอ้างจริง เออหลังจบเกมที่ชนะสเปอร์เมื่อคืนครับสองประตูต่อศูนย์นะแล้วกรณีของโรนัลโดกลายเป็นปัญหาอีกครั้งครับเมื่อเขาเนี่ยเดินออกจากสนามก่อนหมดเวลาการแข่งขันด้วยนะฮะ ย้อนไปครับเอริกเทนฮากเคยให้สัมภาษณ์ว่าเคารพในตัวของโรนัลโดเลยไม่ส่งลงสนามเกมที่โดนแมนซิตี้ล่อไปหกประตูต่อสามวันนั้นนะครับตอนต้นเดือนซึ่งทางเอฟราเองเนี่ยมองว่าอาจจะไม่ได้พูดจริงนะครับเขาบอกว่า เออผมคงต้องให้โรนัลโดเป็นตัวจริงนะ เทนฮากเคยให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งหลังเกมกับแมนซิตี้ว่าทำไมเขาถึงไม่เอาโรนัลโดเนี่ยลงไป ก็เพราะว่าเขาเนี่ยเคารพ character ของโรนัลโด หากเขาเคารพ character ของเขาจริงเนี่ยก็คงจะต้องส่งเขาลงสนามแน่ๆส่งเขาลงเล่นทุกครั้งด้วย โอ้โหอันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์กูรูคนดังอย่างปาทริกเอฟรานะครับ ที่บอกว่า เอริกเทนฮากเนี่ยอาจจะไม่ได้เคารพโรนัลโดจริงๆก็เป็นได้นะครับอือหือจะเป็นยังไงประเด็นนี้ทุกคนพอมีความคิดเห็นยังไงกับคำพูดของปาทริกเอฟราครับคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับจัดไปวัยรุ่น